ปัจจุบันความต้องการใช้สมุนไพรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการใช้ประโยชน์อย่างหลากหลาย ทั้งใช้ในการประกอบอาหาร ผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เวชสำอาง พืชสมุนไพรจึงเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้เกษตรกรในชุมชน สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 ได้เข้าติดตามการเพาะปลูกสมุนไพร วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเศรษฐกิจชุมชนบ้านห้วยร่องคำ ซึ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรที่รวมตัวกันเพื่อปลูกสมุนไพรในพื้นที่บ้านห้วยร่องคำ หมู่ 10 ตำบลกุดปลาดุก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ มารู้จักกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยร่องคำกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวละอองฉัตรพุทธพันธ์นะคะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเศรษฐกิจชุมชนบ้านห้วยร่องคำค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกพืชสมุนไพรมีสมาชิกรวม 45 ราย พื้นที่ปลูกรวม 150 ไร่ ได้รับรองมาตรฐาน GAP จากปีพ.ศ. 2564 จนถึงปีปัจจุบัน รายได้ของกลุ่มเฉลี่ยประมาณ 120,000 บาทต่อเดือนค่ะ สินค้าหลักของวิสาหกิจชุมชนของเราก็จะแบ่งอยู่เป็น 2 กลุ่มนะคะ คือ 1 พืชสมุนไพรสดได้แก่ข่าตะไคร้และขมิ้นชัน 2. เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสมุนไพรค่ะ วิสาหกิจชุมชนของเราได้ทำสัญญาซื้อขายพืชสมุนไพรสดกับบริษัทนิยมฟู้ดได้แก่ตะไคร้ 15 ตันต่อเดือน ข่า 10 ตันต่อเดือน และขมิ้นชัน 3 ตันต่อเดือนค่ะ
ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ได้ดำเนินงานตามนโยบายขับเคลื่อนภาคเกษตร ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ด้วยการจัดการวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ได้แก่ น้ำมันตะไคร้ ยาหม่องน้ำตะไคร้หอม น้ำยาล้างจาน ยาสระผม สบู่ล้างมือ และลูกประคบ จากการที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ได้รับการพัฒนาการเกษตรแบบบูรณาการในพื้นที่ จากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เกษตรกรได้รับโอกาสในการผลิต การตลาด จนสามารถสร้างเสถียรภาพให้กับราคาสมุนไพรของกลุ่ม รวมถึงความมั่นคง ทั้งอาชีพและรายได้ของสมาชิก สามารถพัฒนาสู่กลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการ โดยในแต่ละปีมีเกษตรกรเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากเกษตรกรหรือท่านใดสนใจเข้าศึกษาดูงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเศรษฐกิจชุมชนบ้านห้วยร่องคำ หมู่ 10 ตำบลกุดปลาดุก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ สามารถติดต่อได้ที่ นางสาวละอองฉัตร คูตพันธ์ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โทร 083-368-9030